ขึ้นแล้วนะคะไหล่เขานู่นนะคะพระอาทิตย์ขึ้นแล้วค่ะทุกท่านค่ะ กราบสวัสดีค่ะวันนี้วันที่สิบนะสิบมกรานะคะสองศูนย์สองสี่นะคะอย่างเป็นทางการแล้วนะคะปีใหม่นะกราบสวัสดีปีใหม่ทุกท่านทุกคนขอให้ทุกท่านทุกคนมีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงไม่เจ็บไม่จนนะคะขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะขอบพระคุณและขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะตอนนี้เอาบรรยากาศยามเช้าๆหน้าบ้านแอดของแก้วเองนะคะเอามาฝากทุกท่านนะคะเดี๋ยวสักแป๊บๆแอดแก้วก็จะเดินทางไปสำนักงานแล้วนะคะขอบพระคุณค่ะวันนี้ติดธุระเนาะแล้วก็จะขึ้นบ้านเล็กนะคะที่สำนักงานนะคะขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะสวัสดีและสวัสดีค่ะ